รู้หรือยังว่ามีพี่กุ้งกดสิวสาขาลาดพร้าวกดสิวไม่นับเม็ดไม่ทิ้งรอยราคาหลักร้อย
สำคัญไม่จำกัดเวลาด้วยนะคะ
จะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าหรือว่าจะขับรถมาก็ย่อมได้เดินทางโดยรถไฟฟ้าแนะนำว่า
ใช่
BTS สายเหลืองลงสถานีมหาดไทยหรือขับรถมาจอดหลังแมคโดนัลล์หรือหลังร้านก็ได้เลย
หรือ จอดฟรี
แนะนำว่าใครอยากมากดสิวที่นี่จองคิวเท่านั้นนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 2 ทุ่มเลย
อยากหายสิวคิดถึงพี่กุ้งกดสิวสาขาลาดพร้าวเป็นร้านดังย่านนี้เลย
สำหรับวัยรุ่นที่ต้องการกดสิว ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะไปที่ไหนแนะนำว่ามาที่นี่ได้เลยงานน่ารักดูแลดีประทับใจที่สำคัญกดสิวออกทุกเม็ดเขาทำให้ตั้งแต่
ได้ และ ที่นี่
cleansing หน้า เคลียร์ผิวแล้วก็มาร์กผิวให้ด้วยนะทุกคน คุ้มมากจากเรื่องสิว
นอก
ถ้าคุณอยากมีผิวดีๆ สามารถมานวดหน้าได้ที่สาขาลาดพร้าวเลยนะคะเรื่องความสะอาดของที่นี่มั่นใจได้เลยค่ะ
และ
ว่าได้รับการฆ่าเชื้อทุกอุปกรณ์แน่นอน สวยแบบปลอดภัยมั่นใจได้เลยปรึกษาปัญหาผิวคิดถึงมาดามกิกกี้สาขาลาดพร้าว บริการดีประทับใจทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กแน่นอน